สวัสดีครับ มาพบกับ HONDA Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ รุ่น TOP สุดปี สองพันสิบแปด ครับ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าเครดิตดีจะไฟแนนซ์ได้เต็มครับฟรีดาวน์ครับ ออกรถจัดโอนหนึ่งหมื่น บาทครับ ค่าประกันค่าจ่ายตามความเป็นจริงนะผ่อนประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปลายๆครับ แปดสิบสี่ งวดหรือ หนึ่งหมื่นสองพัน กลางๆครับ เจ็ดสิบสอง งวด รถสวยบางเดิมนะฮะ ไม่มีชนครับ มือเดียวป้ายแดง Book service ครบครับกุญแจครบ สอง ดอก ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยครับ เบาะหนังสีดำ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน cruise control จอกล้องถอยพร้อม แอร์แบ็ก ABS คันนี้เลขไมล์เพียง สามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ปุ่ม push start เบาะคนขับปรับไฟฟ้าครับ เบาะหลังสภาพสวยนะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีแตกถุง ถุงยังติดอยู่เลยนะไม่ได้แกะเลยนะฮะ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก จอกล้องถอยพร้อมนะฮะ แอร์ออโต้ เลขไมล์สามหมื่นกิโลเมตรครับ Book service ครบ มาพร้อมแม็กแต่งขอบ สิบแปดหล่อๆเลยครับ สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า ครับ รับประกันครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม